สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยวันนี้มาเจอเจอกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆคะกับน้องครีมน้องครีมเสรีไทยรถสวยค่ะพี่ๆคะวันนี้ค่ะพี่ๆน้องครีมจะพาพี่ๆทุกคนมารีวิวรถกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆคะวันนี้น้องครีมจัดเจ้าคันนี้มาให้เลยค่ะพี่คะกับเจ้า Isuzu Spark Cab ค่ะพี่ๆคะคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าปี สองพันยี่สิบสอง ราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่คะคันนี้บอกได้เลยราคาย่อมเยามากๆเดี๋ยวเลขไมล์เท่าไหร่น้องครีมจะพาไปดูตอนรีวิวกันนะพี่ๆคะสำหรับวันนี้ค่ะพี่ๆคะมาบอกโปรโมชั่นกันก่อนเลยสำหรับใครที่กำลังดูคลิปน้องครีมอยู่นะพี่ๆคะอยากออกรถค่ะสามารถทักมาได้เลยสายตรงมาหาน้องครีมได้เลย ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ค่ะพี่ๆคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด สาม หรือสามารถทักมาได้ทุกแพลตฟอร์มช่องทางเลยพี่ๆคะน้องครีมเสรีไทยรถสวยคันนี้ค่ะพี่ๆคะน้องบอกก่อนนะว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามานะพี่คะยังไม่ได้มีการทำความสะอาดไม่ได้มีการขัดล้างไม่ได้ทำสปาไม่ได้ทำอะไรมาเลยค่ะพี่คะรถเพิ่งเข้ามาเป็นสภาพแบบนี้มาให้เลยนะพี่ๆมาเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะพี่ๆค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะพี่ๆค่ะโฉมหน้าได้เป็นโฉมหน้า Isuzu มาแบบนี้เลยคือมีความแบบเขี้ยวมีความแบบโฉมหน้าพลิกโลกมาให้เนาะพี่คะโลโก้โครเมียมมาให้แล้วแล้วกระจังหน้าค่ะพี่คะเขามีความเป็นสีดำตัดด้วยสีเทาแบบนี้เลยดวงไฟสวยใสไร้สนิมค่ะพี่ ดวงไฟของเขาน้องบอกได้เลยว่าสวยใสไร้สนิมค่ะพี่ๆค่ะนอกจากนี้ไฟตัดมงตัดหมอกของเขาก็คือมีมาให้พร้อมนะพี่จ๋าไฟตัดมงตัดหมอกคือสามารถไปติดตั้งได้นะ นอกจากนี้ค่ะพี่ๆคะเขาก็ยังมีในส่วนของโอ้โหแม็กค่ะพี่คะน้องบอกได้เลยว่าคันนี้แม็กเขาแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะหรือว่าจะเป็นในส่วนของจานเบรกเนาะพี่ๆคือเขาแต่งมาให้สวยมากๆค่ะพี่คะแม็กแต่งมาให้แล้วแล้วยางเสรีไทยเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นค่ะพี่คะเสรีไทยเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าคู่หลังเนาะพี่ๆสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะพี่ขาแม็กก็คือได้มาเป็นแม็กสีดำแดงแบบนี้เลยมาพร้อมผ้าเบรกสีแดงโอ้โหบอกได้เลยสวยมากๆพี่ซื้อไปพี่ไม่ต้องแต่งแล้วค่ะคันนี้ซื้อไปคุณพี่ไม่ต้องแต่งแล้วนะคะพี่ๆค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะไฟเม็ดทับธงเม็ดทับทิมคือมีมาให้เรียบร้อยนะพี่ๆนี่มีโลโก้ Space Cab ต่างๆให้เรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะเราพาไปดูรอบคันกันก่อนเลยน้องครีมย้ำอีกครั้งนะคะพี่คะคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาเนาะเป็นรถเพิ่งเข้ามาเนาะยังไม่ได้มีการทำสปงทำสปาไม่ได้มีการขัดล้างใดๆทั้งสิ้นค่ะพี่คะไม่ได้มีการขัดล้างใดๆทั้งสิ้นเลยพามาดูกันเลยค่ะพี่ขาบอกได้เลยว่าแม็กแต่งทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะพี่คะ นี่ ด้านหลังเขาก็จะมีฝาครอบแบบสีม่วงมาให้แบบนี้เลยพี่น้องบอกได้เลยสวยมากๆค่ะพี่ๆค่ะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะอ่ะอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้เป็นแบบรอยแตกนะคะพี่ๆค่ะเป็นรอยเลอะเนาะเช็ดให้ดู เดี๋ยวน้องเช็ดให้ดูค่ะพี่มันไม่ได้เป็นรอยแตกเนาะพี่ๆค่ะอันนี้เป็นรอยเลอะเนาะพี่ๆเพราะว่า รถเนี่ยเพิ่งมายังไม่ได้ทำความขัดสปาไม่ได้ใด ๆ มาเลยนะพี่ๆค่ะน้องบอกได้เลยคันนี้คือสวยจริงค่ะพี่ค่ะสวยมากๆเลยในส่วนของแม็กไลเนอร์ค่ะพี่คะแม็กไลเนอร์คือใหม่มากแม็กไลเนอร์คือเหมือนไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนเลยค่ะพี่ๆค่ะไฟบงไฟเบรกใช้งานได้จริงทุกจุดทุกตำแหน่งแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะแล้วพี่ๆดูไฟท้ายของเขาค่ะคือเขาอะให้มาแบบสามชั้นแบบนี้เลยพี่ๆค่ะคือบอกได้เลยว่าไม่มีแตกไม่มีร้าวแล้วเป็นไฟท้ายเดิมมาให้ด้วยนะพี่ค่ะในส่วนของด้านล่างเขาก็จะมีตัวเหล็กค้ำหลังหลบป้ายมาให้ค่ะพี่ขามีเหล็กค้ำหลังหลบป้ายมาให้แบบนี้เลยยางสปงยางสเปรย์มีมาให้พร้อมค่ะคุณพี่ยางสปงยางสเปรย์เขามีมาให้พร้อมเรียบร้อยค่ะพี่ขาหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่ยึดเนาะนี่ที่ยึดคงยึดของต่างๆเนาะพี่ๆค่ะเขามีมาให้ครบครันเลยบอกได้เลยว่าคันนี้คือสวยใหม่มากๆค่ะพี่ขาอันนี้คือเป็นสภาพที่เพิ่งเข้ามาเลยนะคะพี่ขายังไม่ขัดล้างทำความสะอาดใด ๆ เลยเนาะพาไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะพี่ๆค่ะโอ้โห ด้านในของเจ้าคันนี้ค่ะพี่ๆคะน้องบอกได้เลยว่ากลิ่นคือหอมมากๆนะพี่คะแล้วคันนี้ เดี๋ยวน้องสตาร์ทให้ดูไม่แค่ โอ้โห นี่ค่ะคุณพี่คะไม่แค่ สี่หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นค่ะพี่คะบอกได้เลยว่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ไม่แค่ สี่หมื่นสองพัน เท่านั้น คือไม่น้อยมากนะคะคุณพี่คะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะแล้วคือหน้าจงหน้าจอหน้าปัดต่างๆค่ะพี่คะคือบอกได้เลยว่ายังใหม่มากๆไม่มีรอยแบบขีดเนาะปกติมันจะเป็นแบบลายๆเนาะพี่ๆคะแต่สำหรับเจ้าคันนี้ไม่มีความลายเลยนะพี่ๆคอนโทรลหน้าของเขานะคะพี่ๆคะจะได้มาเป็นสีดำแบบนี้เลย คอนโทรลหน้าเป็นสีดำมาแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะคือเครื่องเงียบมากนะ เครื่องเงียบมากนะพี่ๆค่ะอันนี้คือน้องครีมสตาร์ทอยู่นะเครื่องแบบไม่มีความแบบตืดๆๆเลยนะคือพี่เครื่องเงียบมากนะแล้วคือด้านหน้าค่ะพี่ขาคอนโทรลด้านหน้าเขาก็จะมีในส่วนของล็อกวางของมาให้เนาะเขามีล็อกวางของมาให้ค่ะพี่ขาแอร์ก็คือเย็นชุ่มฉ่ำมากคันนี้หน้าจอยังได้เป็นหน้าจอวิทยุเนาะพี่ๆแต่ก็คือสามารถที่จะแบบเสียบ ยู เอส บี ยู เอส บี สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะคะพี่ๆขานี่เขาจะมีที่ปิดที่เปิดให้ตรงนี้เนาะพี่ๆนี่ดูได้เลยนี่ แบบนี้เลยค่ะพี่ๆคะน้องบอกได้เลยคันนี้สวยมากๆ ช่องเก็บของตรงกลางก็คือมีให้นะพี่คะแอร์เย็นชุ่มฉ่ำแน่นอนสำหรับคันนี้ค่ะพี่คะได้เป็นเกียร์ manual หก speed มาให้ ได้เกียร์ manual หก speed มาให้ค่ะพี่ขาเพดานก็คือสวยใสไร้รอยยันรอยเจิมค่ะพี่ขาเพดานคือไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมเลยสภาพใหม่ ๆ แบบนี้เลย มาบังดงมั่งบันเดดก็คือแบบไม่มีเลอะเลยพี่ๆขาคือคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะน้องย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่ๆขากับเจ้า Isuzu D-max หนึ่งจุดเก้า S คันนี้ค่ะพี่ขากับปี สองพันยี่สิบสอง ราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้วคือพี่ๆดูได้เลยในส่วนของเบาะคันนี้ได้มาเป็นเบาะผ้าสีดำค่ะคุณพี่ เบาะได้มาเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขาการเดินดงเดินได้ของเขา คือดูได้เลยว่าเขาอะเดินได้ดีมากๆค่ะพี่ๆขาได้คือแบบไม่มีขาดไม่มีหลุดเลยพี่ขาสภาพเบาะน้องให้ไปเลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ๆค่ะแล้วเขาอะมีความออกแบบให้มันแบบรองรับสรีระคุณพี่เขามีความออกแบบให้แบบมันรองรับสรีระสำหรับพี่ๆท่านไหนที่นั่งไปคือสบายแน่นอนนะมันจะมีความแบบหุ้มสรีระพี่ๆขาคือนั่งแล้วสะดวกสบายแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะแล้วในส่วนของตรงกลางเขาก็ยังมีที่วางแก้วมาให้เนาะนี่ช่องเก็บของเก็บเก็บของต่างๆมีมาให้แล้วคือลึกนะพี่เป็นช่องเก็บของที่ลึกนะคะพี่คะไม่ได้แบบกะโหลกกะลาเลยเนาะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะพี่ๆคะเขาก็ยังมีในส่วนของนี่ ล็อกเก็บของเขาก็จะมีคู่มงคู่มือต่างๆมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่แบบยังขับไม่เป็น ก็สามารถที่จะดูคู่มือได้นะถ้าอยากรู้ว่าเอ้ยรถคันนี้ใช้ยังไงอะไรตรงไหนค่ะพี่ๆค่ะและที่ชอบมากๆเลยพวกรถกระบะค่ะพี่ๆค่ะเขาจะมีที่วางแก้วให้เนาะเขาจะมีที่วางแก้วให้แบบนี้เลยพี่ๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแบบใส่กงใส่แก้วไปอ่ะพี่ๆไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะหกนะคะพี่ๆค่ะเพราะเขาเนี่ยออกแบบมาให้รองรับแก้วน้ำแบบแบบถึงพี่จะขับรถเดียวรถแดงค่ะพี่ค่ะแต่น้ำของคุณพี่ไม่หกแน่นอนนะพวงมาลัยของเขาค่ะพี่ๆค่ะคันนี้บอกได้เลยสภาพพวงมาลัยก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ๆค่ะสภาพพวงมาลัยใหม่มากๆเลยปกติรถมือสองเนาะพวงมาลัยจะมีรอยขีดรอยข่วนค่ะพี่ๆค่ะแต่สำหรับเจ้าคันนี้น้องครีมบอกได้เลยว่าแทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยพี่สภาพพวงมาลัยใหม่มากๆเลยนะมีโลโก้ Isuzu เป็นโครเมียมให้ตรงนี้เลยค่ะพี่คะแล้วเขาก็ยังมีในส่วนของตัวแบบแอร์บงแอร์แบ็กให้เนาะพี่ๆแล้วให้ดูเลขไมล์กันอีกครั้งค่ะพี่คะไมล์แค่ สี่หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นค่ะพี่ๆคะเสรีไทยนะเขารับประกันค่ะพี่คะรถของเขาก็คือไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำค่ะพี่คะเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถตรวจเช็คศูนย์ได้ค่ะพี่คะไม่มีกรอไม้ไม่มีตัดต่อตัวรถค่ะพี่ๆคะเรามีบริษัทนอกตรวจสอบให้เลยนะคะพี่ๆคะจากบริษัททีเชอร์เนาะตรวจสอบโครงสร้างภายนอกภายในให้ สอง ร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดค่ะพี่ๆค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ารถของเขาไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำค่ะ ตรวจเจอรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะก่อนอื่นนะคะพี่ๆคะเราพาไปดูรอบตัวรถกันอีกนิดนึงนะ ก่อนจะบอกโปรโมชั่นดีๆค่ะพี่ๆคะสำหรับใครนะ ที่มาจากคลิปน้องครีมค่ะพี่ๆคะน้องครีมให้ส่วนลดไปเลยทันที ห้าพัน บาท แบบไม่ต้องลุ้นค่ะพี่ๆคะรับส่วนลดไปเลยทันที ห้าพัน บาทไม่ต้องลุ้นค่ะพี่ๆคะนอกจากนี้ยังมีของแถมให้เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานเลย หรือว่าจะเป็น ในส่วนของ Smart Sure ค่ะพี่ๆค่ะฟรีรถยกรถสไลด์ให้ สอง ปีค่ะพี่ๆค่ะก่อนออกรถก็มีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยค่ะพี่ค่ะนอกจากนี้ยังรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ สอง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนให้ด้วยค่ะพี่ๆค่ะเพราะฉะนั้นมั่นใจในคุณภาพรถของเสรีไทยได้เลยค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆสามารถตรวจได้ทุกคันเลยนะว่าเขาไม่มีกอไม้ไม่มีตัดต่อตัวรถแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะใครที่สนใจนะคะพี่ๆคะรีบทักเข้ามาเลย ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด สาม หรือว่าสายตรงหาน้องครีมได้นะพี่ๆคะแล้วก็สามารถทักได้ทุกแพลตฟอร์มเลย น้องครีมเสรีไทยรถสวยค่ะพี่ๆคะสำหรับวันนี้นะ น้องครีมต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะพี่ๆค่ะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยบ๊ายบาย